อะโลไฮไฮทักทายทุกคนด้วยนะคะ กลับมาพบกันอีกแล้วกับเกม MyLittlePony นะคะ และวันนี้ก็มีอีเวนต์เก่ามาเป็นอีเวนต์ของ Zecora นะคะ มาดูกันเลยตอนนี้ก็6โมงแล้วนะคะ ขอต้อนรับผู้มาเยือนหน้าใหม่สู่ฟาราซี นี่เป็นที่ที่ฉันกับเพื่อนพบต้นไม้ปรองดองต้นใหม่ ต้นไม้นั้นมอบพลังที่ไม่มีใครเข้าใจมาให้ แต่เราต้องฝึกใช้เพื่อจะได้ปกป้องบ้านเกิดเรา เราใช้ลำแสงเวทมนต์จัดการกูสแลงลงได้แล้ว แต่ไม่แคล้วยังมีอีกหลายอย่างที่ต้องร่วมมือกันทำ และฝึกฝนทักษะใหม่ให้คล่องแคล่วและเฉียบคม ระดมพลมาเล่นสวมบทบาทที่เขียนด้วยกีบตัวเองกัน ฉันไม่ได้จัดเกมมาตั้งแต่ตอนที่เรายังเป็นลูกม้า แต่ฉันว่านี่น่าจะช่วยสร้างความสามัคคีให้เราได้ และขั้นตอนแรกในการเริ่มภารกิจสุดมหัศจรรย์คืออะไร คือเราไปซื้อ Ogre and Ubiat เวอร์ชันล่าสุดกัน อีเล่นก็เหมือนเดิม ทุกคนมาดูกันดีกว่าว่ารางวัลมันยังเหมือนเดิมไหมนะคะ เดี๋ยวส่ง Zecora ไปทำ quest ก่อน 3 นาที โอเค ไปทำซา Zecora เพื่อน Zecora เพื่อนม้าลาย อ่ะ เสร็จละ <coughs> ดูเหมือนเราจะมากันครบทั้ง6ตัวแล้ว ขอบคุณที่จัดการให้นะเยหนู หลังจากเรื่องวุ่นวายที่เราเพิ่งเจอในวิหารทะเลทราย ถ้าได้ฝึกรวบพลังกันอีกครั้งก็คงจะดีมาก ใช่ แต่เราควรจะรับบทเป็นตัวละครเดิมที่เคยเล่นตอนที่เป็นเด็กหรือเปล่านะ ฉันโยนรายละเอียดตัวละครของคัลลีเดีย ดาร์คชาโดว์ทิ้งไปแล้วหลังจากที่เขาเป็นลมแดดตาย ดัสเดวิลไม่ต้องห่วงนะ เราจะเริ่มใหม่ตั้งแต่เลเวล1 และเราจะไม่เล่นเป็นกอบลินหรือเอลฟ์ด้วย ไหนๆก็ไม่ได้เล่นมาตั้งนาน เราควรเล่นเป็นตัวเองในการจำลองสถานการณ์ ส่วนเรื่องการผจญภัย ฉันวางแผนมาหลายสัปดาห์ พบกับโจรสลัดแห่งยอดเขานกแก้วได้เลยเพื่อนจ๋า นึกภาพตามนะ ห่างจากท่าเรือคาสปองโก้ไปนิดเดียว มีเรือสีดำมืดลำหนึ่งแล่นมาอย่างปราดเปรียว แต่กัปตันของเรือนั่นไม่ใช่เหยี่ยว อู้ พวกนั้นเป็นโจรสลัดแห่งยอดเขานกแก้วหรือเปล่า จากชื่อการผจญภัยใช่ไหม เพราะฉันนึกภาพตามไม่ค่อยออกเลย อู้ เธอร้องเพลงปลุกใจกะลาสี เพื่อช่วยสร้างบรรยากาศด้วยได้ไหม ได้สิเมเล่บุ๊ก จะว่ามีในหนังสือก็ไม่ถูก เรือลำหนึ่งแล่นออกทะเลไป และมันดูเหมือนเรือโจรสลัดจนน่าหวั่นใจ ไปดูที่ส่วน community โอเค โอ้โห เรามีผู้ช่วยเกือบครบอ่ะทุกคน ไปท้าทายกันเลยดีกว่า อ๋อ อันนี้แกบบี้นะคะ เรามีแกบบี้เป็นผู้ช่วยตัวคูณ7 รางวัลเป็นอะไรเนี่ย เราจำไม่ได้ละ ทำไมเราถึงได้มา หรือว่าเป็นร้านเพชรก็ไม่รู้เหมือนกัน ไม่แน่ใจนะคะ แต่ว่าให้เพชร30 เม็ดอาจจะเป็นตัวละครตัวหนึ่ง ซึ่งเราก็จำไม่ได้ว่าเป็นใคร ถ้าใครรู้ก็ คอมเมนต์บอกให้ด้วยนะคะ จะขอบคุณมากๆเลย เราน่าจะได้แหละ เพราะว่า ของตกแต่งที่เป็นรางวัล top 500อ่ะเราก็มี เราก็คิดว่า รางวัล top 100เราก็น่าจะมีนะคะ นี่เรามีตัวนี้ด้วยกิฟฟอนน้อย เราขอไต่ rank community แป๊บหนึ่งนะ เพราะว่ามีผู้ช่วยหลายคนนะคะ ขออนุญาตไต่ให้ครบทุกตัวเลย นึกไม่ออกเลยอ่ะ ผู้ช่วยเป็นใคร เอ้ย ไม่ใช่ผู้ช่วย นึกไม่ออกเลยรางวัล top 100เป็นใคร ใครเนาะ นี่ตัวคูณ2เราเป็นมังกรนะคะ อีเวนต์นี้เนี่ยเป็นอีเวนต์เก่านะคะ เราก็จะอัดคลิปแค่วันนี้นะคะ วันพรุ่งนี้เราไม่ได้ลงคลิปนะคะ ก็จะลงอีกทีวันสุดท้ายเหมือนเดิมวันจันทร์ถัดไปที่ไม่ใช่วันจันทร์หน้านะคะ ก็วันสุดท้ายนั่นแหละ เดี๋ยวมาเจอกันวันนั้นนะคะ ระหว่างนี้ 10 วันก็ใครที่ยังไม่เคยเล่นก็สู้ๆ ใครที่เล่นแล้วก็มาเล่นเพื่อฟาร์มเพชรได้นะคะ จังหวะแบบนี้แหละเราควรฟาร์มเพชรนะคะ สำหรับใครที่เล่นผ่านมาแล้วก็ มาเก็บสะสมเพชรกัน เพราะว่ามันได้เร็ว ตอนนี้เพชรเรามี 733 เม็ดแล้วนะคะ เหลือผู้ช่วยอีก 3 ตัว ยังไม่ได้ไปดูเลยว่า คุณแม่ของเรนโบว์แดชนะคะ ของเรา หลุดอันดับ top 100หรือยัง เพราะว่าไม่ได้หลอมรวมแก๊สเลย ไม่ได้หลอมรวมของตกแต่งเลยนะคะ แต่โพนี่ที่มาโรงแรมนะคะ เราก็ได้แล้วได้ทันเวลานะคะ หาดอกกุหลาบได้ทัน ครบ 22 ดอก ก็ได้แลกรับน้องไป เสร็จเรียบร้อยของกาเบิลนะคะ เหลือ 2 ตัวสุดท้ายแล้ว เพชรเราเพิ่มมาเป็น 741 แล้วนะ จาก 733 เพิ่มมาตั้ง 8 เม็ดนะคะ แค่มากด ไต่แรง community ก็เพิ่มมาแล้ว 8 จบไปอีก 1 ตัว ตัวสุดท้าย มา เพชรเรานะคะ เป็น 745 ละทุกคน เมื่อกี้ได้มาอีก 4 เม็ด ไหนดูซิตัวนี้จะให้เพชรเราเท่าไหร่ มาแล้ว 1 นะคะ เรียบร้อยนะคะ ตัวสุดท้าย ก็ได้เพชรมา อีกจนมี 751 เม็ดแล้ว แล้วเราก็อยู่อันดับที่ 31 นะคะ ด้วยการใช้ผู้ช่วยทั้งหมด 6 ตัว เราขาดใครเนี่ย ขาดเกลนด้านะคะ 149 บาท ไม่เติมหรอก นี่ หนึ่งในเพื่อนรักของ Zecora ที่โตมาด้วยกันนะคะ แคคตัสโรส โอ้โห สวยนะเนี่ยตัวเนี้ย แต่อีเวนต์นี้คงไม่เติมนะคะ เพราะเคยเล่นแล้ว ส่ง Zecora ไปสร้างบรรยากาศนะคะ 5 นาที โอเค เร่งเวลากัน นี่ Zecora เรามาร้องเพลงด้วยทุกคน เสร็จแล้ว รับไปนะคะ เพชรอีก1เม็ด อ่าฮะ กัปตันพูดเสียงแหบห้าว เราล่องเรือมาที่เมืองพวกเจ้า เพื่อปล้นและชิงทรัพย์ ไม่นะ ฟังดูแย่มากเลย หรือว่าพวกนั้นจะอาละวาดแค่เพราะเข้าตาจนน่ะ ถ้าพวกเขาต้องการอาหารหรือเสบียง ฉันว่าเราน่าจะคิดหาวิธีช่วยได้นะ เธอใจดีมากเลย แต่ติดเรื่องสำคัญอยู่หนึ่งข้อ เธอเคยได้ยินว่าพวกมือตะขอ เป็นพวกขี้ฉ้อที่ร่ำรวยและโหดร้าย ฮ่า เย็นชามาก Zecora ฉันว่าแบบนี้เราคงต้องใช้ไม้แข็งสินะ คงอย่างนั้น เอาล่ะ ฉันจะใช้สุดยอดความเร็วแล้วลองดูว่าจะจับพวกมันเข้ากรงพร้อมกันได้ทีละกี่ตัว ช่วยสนับสนุนฉันด้วยนะ นี่ ขั้นแรกผู้ช่วยก็ครบทุกคนนะคะ ก็มาอัพไป รางวัลขั้นที่1เป็นอะไรมาดูซิ วิหารทะเลทรายนะคะ ขั้น2รถไฟเหาะเคลปี้ อันนี้เราก็มีแล้ว เพราะว่าผ่านไปแล้วนะคะ แล้วก็มีค่ายทะเลทราย เป็นร้านเพชรแน่นอนอันนี้ ไม่ก็ร้านค้าอะไรสักอย่างแหละ เพราะว่ามันเป็น 20 เม็ด คือเรามีแล้ว ขั้น3เป็น ขั้น5เป็นตัวละคร ขั้น6ก็ตัวละ ขั้น6ได้ร้านค้า แปลว่าได้ร้านค้า2ล้านนะคะ มีหนึ่งในนั้นคือร้านเพชร แล้วก็ขั้นสุดท้ายก็เป็นตัวละคร 30 โอเค ขั้นที่1ก็ ไปจัดการบอสกัน เล่นให้ผ่านนะทุกคน นานๆทีจะมีอีเวนต์มาให้เราเล่นแล้วมันได้ ร้านเพชรนะคะ ร้านเพชรไม่ใช่สิ่งที่เราจะ ได้มาง่ายๆนะทุกคน มีอีเวนต์มาแบบนี้แล้วเราก็ควรจะเล่นให้มันได้นะคะ สายฟรีก็น่าจะเล่นถึง เพราะว่า ร้านเพชรก็ไม่ใช่รางวัลขั้นสุดท้ายอะไร น่าจะไปถึงกันได้นะคะ ขั้นรองสุดท้าย อะไรอย่างนี้ เฮ้อ กัปตันพูด แม้ว่าสหายของฉันจะโดนจับ แต่หลบไปให้พ้นซะ ฉันจะมีแผนสุดลึกลับต้องไปทำ เดี๋ยวนะสรุปว่ามันมาทำอย่างอื่นนอกจากปล้นด้วยเหรอ งั้น ช่างเถอะน่า เจ้าโจรสลัดตอบ เธอควรหยุดพวกนั้นก่อนที่มันจะลักลอบขึ้นท่าเรือ รู้แล้ว เราว่ารางวัล ท็อป100อ่ะ มันเป็นโจรสลัด แน่หรือโจรสลัดที่เรามี หาก่อน ตัวนี้ไหม ไม่ โจรสลัดฟันทองไม่ใช่ มันจะเป็น นี่ตัวนี้ทุกคน เราว่าตัวนี้น่าจะใช่ แฟลกซีด น่าจะเป็นรางวัลท็อป100 เราเดานะ ไม่รู้ใช่ไหม รอคนมาเม้นนะคะ แต่คิดว่าน่าจะเป็นตัวนั้น ไหนดูซิ ใครมาลดราคาบ้าง ม้าลายล่าเริง เราว่าแฟลกซีดแหละ เป็นรางวัล โอ้ไม่มีอะไรที่มาขายเป็นเหรียญเลยเหรอตัวละคร เกรนด้า 360 นี่เราอยากได้ตัวนี้เทมเพลตลดเหลือ 1,000 เนาะ แอคคอร์ดลด 20% เอง ฟิซเซนป๊อปเบอรี่ทวิตอยากได้อ่ะ 1,000 ไลแอปเปิลมีใคร มีบิ๊กแม็กอนาคต อ๋อ คูถาวเหมือนเดิมเลย แคนทารอสไม่มี คริสตัลเอ็มพายไม่มีนะคะ เพชรเรา 700 เม็ดละ ทุกคน มันถึงเวลาแล้วแหละที่เราจะไปซื้อนะคะ องครักษ์ปราสาทเซนทอร์ ถึงแม้ว่าจะไม่เกี่ยวกับอีเวนต์ แต่มันก็คือสิ่งที่เราอยากได้นะคะ แล้วเราจะบอกทุกคนว่าเราได้ Daring Do มาแล้วนะคะ Daring Do อ้าว ไม่ใช่ อยู่ไหนนะ วิหารอยู่ที่ไหน นี่ ซิกเรตโบราณนะคะ นี่เราได้ Daring Do มาแล้ว เพราะว่าเจาะลูกโป่งได้หมวกนั่นเอง นี่เลยน้องก็อยู่ในคอลเลกชันโพนี่ผู้องอาจนะคะ ขาด AK Ring 1 ตัว ก็จะครบแล้วได้สาดน้ำกลางไป ซึ่งเป็นของรางวัลที่กะโหลกกะลามาก อ่ะ เราจะมาซื้อองครักษ์ดีกว่า เย่ องครักษ์ปราสาทเซนทอร์ มาเลยลูก 700 ซื้อ โอ้โห โผล่มาตรงนี้เลยนะคะ นี่ไงน้องตัวใหญ่มาก นี่ ได้มาแล้ว เย่ เย่ โย องครักษ์ปราสาทเซนทอร์นะคะ เย่ ได้มานะคะ ทำไมน้องไม่ขึ้นในคอลเลกชันให้ ไม่ขึ้นจริงๆ โอ้ มี quest ให้ทำด้วย ค้นหลังตู้เก็บของที่บ้านนะคะ เย่ ไม่ต้องอัพดาวด้วยนะเนี่ย จริงๆ ถ้าพูดให้ถูกต้องบอกว่าองครักษ์กากอยพิทักษ์ปราสาทเซนทอร์ แต่ถ้าเขียนแบบนั้นมันจะกินที่เกินไป เย่ ได้มาแล้ว กากอยนะคะ น้องเป็นกากอย ตัวใหญ่มาก ไหนไหนไหน นี่ ได้มาเดินแล้ว ที่โพนี่วิว โคตรเท่ วันนี้ quest เป้าหมายก็ทำครบ 120 แต้มแล้วนะคะ สะสมเหรียญตาที่ 558 ก็รอต่อไปที่จะแลกร้านค้านะคะ แต่ว่าจะให้ดูชุดของ Zecora ก่อนนะคะ Zecora นักเดินทางฟาราซี อันนี้ขั้นแรกนะคะ ขั้นแรกนี่ เป็นชุดนี้ธรรมดาธรรมดา ขั้นที่2 เป็นชุดนี้มีความห้อยของระยงระยางนิดนึง แต่ก็ยังไม่อลังการเท่าไหร่ ขั้นที่3นะคะ ขั้นที่3 เพิ่มผ้าคลุมมาด้านหลังสีน้ำเงินนะคะ ขั้นที่ 4 ก็จะมีการตกแต่งมากขึ้น นี่ เราจะเปลี่ยนเป็นขั้น 4 เลยแล้วกันนะคะ มีการเปลี่ยนแผงสีคอแล้วก็ติดหางนกยูงเข้าไปด้วย โอเค เรียบร้อยสำหรับชุดของ Zecora นะคะ โอเคทุกคนงั้น คลิปวันนี้ก็จะจบลงเพียงเท่านี้นะคะ เพราะเราเล่นผ่านแล้วก็ไม่มีอะไรมาก ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมกัน ไว้เจอกันวัน จบอีเวนต์นะคะ บ๊ายบาย